สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ อ่าในเช้านี้ก็มาพ้อกับช่องของบ่าวนิลลงพุงคือเก่านะครับพี่น้องมื้อนี้ได้หมกครับพี่น้องหมกหยวก หมกหยวกใส่หยังล่ะพี่น้องเอ้ยใส่ไก่บ่ <laughs> นะครับพี่น้องมากินหมกหยวกแซ่บๆนำบ่าวนิลลงพุงนะครับพี่น้องนะครับเนาะ อ่าเห็นคลิปนี้แล้วชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อนะครับพี่น้องหมกหยวกแซ่บๆครับมาครับมา แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง มาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะนี่ครับ แซ่บๆพี่น้อง หมกหยวกหอมๆนะครับ อืม อืม แซ่บครับพี่น้อง ครับ
เปิ้ล มากินตำบักหลายแม่มาแม่กินข้าวแม่ มา
อืมครับ หอมพี่น้องหมกหยวก ข้าวเช้าข้าวเช้าพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันนะครับ อืม สุดยอดสุดยอดพี่น้อง หอมนะครับ อืม ขอบคุณขอบคุณครับนะครับ พ่อแม่พี่น้อง สู้ๆไปนำกันเลยครับเด้อ นะครับ สู้ๆไปนำกันครับเนาะ อย่าถอยอย่าถอย อืม ขอบคุณขอบคุณหลายครับแล้ว